สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ มินพามาพบกับรถนะคะ ที่สมบุกสมบันใช้งานง่ายนะคะ แนะนำเลยค่ะ ก็คือเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า Mid นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เรือนไมล์ค่อนข้างน้อยมากเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับปีสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง รุ่น Vios นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ไฟหน้าเขาให้มาแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะพี่ โลโก้ของเขานะคะ เป็นสีโครเมียมนะ คาดด้วยสีดำตัว Y แบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างสวยมากๆ ไฟตัดหมอกนะคะ เขาให้มาคู่หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟ Daytime Running Light ของเขานะคะ คุณพี่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะ ไม่เหมือนใคร ตัวนี้นะคะ ให้แบบแนวตั้งมาค่อนข้างสวย Vios นะคะ คันนี้เลย ต่อมาค่ะ เดี๋ยวมินพาไปดูด้านข้างสำหรับเจ้าคันนี้บ้างนะคะ มาในส่วนล้อกันบ้างค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาให้ขนาดล้อมานะคะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ นะคะ อาร์ สิบห้า นะ ตัวนี้นะคะ หน้ายางของเขาเป็นดันลอปนะคะ ให้มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานเลยสำหรับกระจกคันนี้นะคะ เขาให้เป็นกระจกไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวกระจกค่ะ ตัวนี้ค่ะ มือจับของเขานะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่กดนะคะ ก็สามารถเปิดได้แล้วค่ะ เรามาในส่วนหลังคากันบ้างนะคะสำหรับเข้าคันนี้นะคะ หลังคาเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานะสีค่อนข้างเงาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับเสาอากาศนะคะ เพื่อเอาไว้นะคะ รับสัญญาณวิทยุนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของเขากันบ้างค่ะว่าสวยขนาดไหนสำหรับ Vios คันนี้นะคะ เขาให้กระจกไร้ฝ้ามาด้วยนะคะพี่พร้อมสัญลักษณ์นะคะ โลโก้ของรุ่นเขานะคะ ก็คือแบรนด์โตโยต้านั่นเองนะคะ มีมอกนะคะ รหัสโค้ดสำหรับการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ให้มาสวยๆแบบนี้เลย ไฟด้านหลังนะคะ เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ พี่สำหรับเจ้าคันนี้นะ โลโก้นะคะ เป็นสีโครเมียมพร้อมรุ่นนะคะ ก็คือเจ้า Vios นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้ไฟทับทิมด้านล่างมาด้วยนะคะ พร้อมกล้องนะคะ ถอยจอดนะคะ ปลอดภัยสำหรับการขับขี่ในขณะที่ถอยจอดนะคะ ก่อนจะไปชมห้องใส่สัมภาระเรามาดูโครงสร้างของเจ้า Vios คันนี้กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมนะคะ พี่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ พี่หมุดนะคะพรมนะคะ ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามแต่นะสำหรับตรงนี้นะโครงสร้างนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ยางนะคะเป็นยางเดิม อาจจะมีการใช้งานนะคะ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้นะคะนะคะ เป็นสีขาวที่ limited มากๆนะคะ ส่วนใหญ่นะ ค่อนข้างยากที่จะเข้ามานะคะ มาในค่อนข้างกว้างขวางมากนะคะ สามารถใส่ถุงก๊อฟได้นะคะพี่ความปลอดภัยแล้วก็ด้านล่างของเขานะคะล้อยางอะไหล่มานะคะ พร้อมอุปกรณ์สำหรับการ อ่าใช้งานด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็โครงสร้างของเขานะคะ พี่ดูจากตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีการเป็นสนิมค่ะ แล้วก็นะคะไม่มีการน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเดิมแน่นอนค่ะ การันตีได้เลยนะคะ จากสีรถแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะคะพี่ ตัวนี้นะคะมีระบบ central lock นะคะ พร้อมตัวล็อกกระจกมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ด้านข้างเขาตัดด้วยสี pink gold สวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ด้านล่างค่ะพี่สามารถวางแก้วน้ำได้สองตำแหน่งนะคะ และก็มีลำโพงนะคะ ด้านฝั่งประตูเปิดคนขับด้วยค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีระบบนะคะ เปิดนะคะ ปรับกระจกนะคะ มองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถปรับได้เลยเพื่อทัศนวิสัยสำหรับการขับขี่ พร้อมตัวนี้เลยค่ะ เจ้ากันลื่นไถลนะคะสำหรับการขับขี่ด้วย ตัวนี้นะคะยังคงเป็นการไขสตาร์ทอยู่นะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบออปชันอะไรมากมายนะคะ พี่มีแนะนำเลยสำหรับคันนี้ สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะคะ แสดงผลแบบนี้เลยค่ะ แบบตัวเลขแสดงผลแบบดิจิตอลนั่นเองนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ มีโหมดนะคะ ปรับระดับแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะคอนโซลของเขานะคะพี่เป็นสีดำนะคะ เรียบหรูแบบนี้เลยนะคะนะคะ ความสวยงามด้วยสี pink gold หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ พี่สำหรับคันนี้นะคะ ใส่ ซี ดี ได้นะ ฟังเพลงนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ พี่พร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ มีที่อ่ะเสียบปลั๊กบุหรี่นะคะ สามารถใช้ไฟได้ถึง สิบสอง โวลต์ด้วยกันนะคะ ที่ใส่ของค่ะ อาจจะเป็นกระจุกกระจิกเล็กๆ น้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับคนที่แบบไม่ได้ใส่ของเยอะแยะมากมายนะ ในส่วนเกียร์นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ พร้อมเบรกสายมานะคะ ใช้งานเพียงแค่กดนะคะลงเราก็สามารถขับขี่ได้แล้วค่ะ หลังคาของเจ้าคันนี้นะคะ ตัวนี้เขาให้ม่านนะคะ บังแดดมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟนะคะ ด้านบนเพื่อส่องสว่างสำหรับกลางคืนนะคะ เวลาที่มองสิ่งของไม่เห็นจากด้านล่างนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่กดนะคะ มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ พี่ ตัวนี้นะคะเรามาต่อกันที่เบาะกันบ้างนะคะสำหรับเบาะคันให้เบาะหนังคู่หน้ามาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ไม่มีรายอะไรนะคะ ดีไซน์ของเขาแบบเน้นความเรียบหรูนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะพี่ สำหรับโครงสร้างของเขานะคะ เราจะเริ่มจากนะคะหมุดนะคะเม็ดสีเม็ดอาร์คตรงนี้เลยนะคะพี่ตัวนี้นะคะ แจ้งได้เลยนะคะว่าเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่มินบอกเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ยางนะคะยังแน่นมากๆเลย สมบูรณ์นะคะสำหรับใครที่รับรถคันนี้ไปใช้งานนะคะ คุณพี่นี่เลยนะคะน็อตน็อตนะคะสำหรับคันนี้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ คิว อาร์ code มอกนะคะ ตัวล็อกประตูนะคะ ค่อนข้างใหม่มากๆ สำหรับห้องโดยสารเจ้าคันนี้ค่ะ เราเริ่มจากตรงนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะด้านหลังของเขานะ สามารถใส่ของได้นะคะคุณพี่ แล้วก็ ผ้ายางของเขานะเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่อนข้างสะอาดนะคะ ตัวนี้นะคะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะสำหรับตรงกลางนะคะพี่ แล้วก็เบาะนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีระบบ ไอโซฟิก ด้วยนะคะ พร้อมกับ Safety Belt สาม ตำแหน่งนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะ โครงสร้างของเขาค่ะ ตรงนี้นะคะค่อนข้างใหม่นะ ไม่มีการชนมานะคะ นี่เม็ดสีเม็ดอาร์คของเขานะคะ ยังคงเดิมนะคะ สภาพเดิมนะคะสำหรับการใช้งานคันนี้นะ ใครได้ไปอ่ะสวยมากๆเลยสำหรับสีขาวคันนี้นะ นี่ ตัวล็อกนะคะ ประตูเปิดสำหรับคันนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่แล้วสวยมากๆเลยนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ มีจุ๊บตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับการปิดเปิดประตู แบบนี้เลยค่ะพี่ ต่อมาค่ะเดี๋ยวมินจะพาไปชมด้านหน้าสำหรับห้องเครื่องของเจ้า Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า Mid กัน มาค่ะ เรามาดูในส่วนโครงสร้างของเจ้า Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า Mid กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะพี่เม็ดสีเม็ดอาร์นะคะน็อตนะคะพี่แล้วก็ตรง ตรงนี้นะคะพี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ โครงสร้างของเขาค่อนข้างใหม่มากๆค่ะ ไม่มีการทำสีมานะ ถ้าใครนะคะสนใจคันนี้นะพี่เรามาดูนะคะ ด้านซ้ายและขวาสำหรับเจ้าคันนี้กันบ้างนะว่าโฉมเขาเป็นยังไงนะคะ ใครอยากได้นะคะ สามารถเข้ามาเช็คได้นะคะ มินนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ เช็คสำหรับโครงสร้างนะคะ หมุดนะคะน็อตนะคะ แล้วก็โครงของเขานะคะ เหมือนเดิมเลยเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีค่ะสำหรับฝากระโปรงของเขานะคะ มีนะคะข้อควรระวังสำหรับการใช้งานเจ้าคันนี้นะคะ พี่พร้อมกับฉนวนกันความร้อนนะคะ ให้การขับขี่ของพี่นะคะคล่องตัวยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยระบายความร้อนสำหรับห้องเครื่องคันนี้เลยค่ะ ห้องเครื่องของเขานะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ให้เครื่องดูโอนะคะ วี วี ที ไอ นะ หนึ่งจุดห้า มาเรียบร้อย พร้อมกับนี่ของเหลวต่างๆนะคะ แล้วก็ข้อมูลนะคะ ข้อควรระวังสำหรับการใช้งานเจ้าคันนี้นะคะ มาเรียบร้อยนะคะ แบตนะคะเขาให้ตัวใหม่มาแล้วนะคะ ตัวนี้นับทำให้ปลายปี หกสิบเจ็ด มาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ สวยนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับ Vios คันนี้ ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหารถนะคะที่สมบุกสมบันนะคะ มินแนะนำนะคะคันนี้เลยเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เรือนไมล์น้อยมากๆค่ะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์นะเจ้าตัวนี้นะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย เท่านั้น สามารถโทรหามินได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด หก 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 ศูนย์ สี่ ค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดตามอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะพี่สวัสดีค่ะ